สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ปรับเพิ่มขึ้นได้ เจ็ดจุดแปดเก้า ดอลลาร์นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบจุดหกห้า เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญนะคะ ราคาทองคำก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น หลังจากเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงมานะคะ ซึ่งดอลลาร์อ่อนค่าลงมาแรงนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า ส่วนตลาดหุ้นดาวโจนส์ก็ปรับตัวลดลงแรงกว่า ห้าร้อย จุด หรือว่า สาม กว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยนักลงทุนยังมีความกังวลต่อภาวะการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนนะคะ เมื่อตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของจีนออกมาต่ำสุดในรอบ หก ปีครึ่งนะคะ ก็ทำให้ดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยตกต่ำลง และนักลงทุนก็เข้าถือทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย โดยราคาทองคำปรับขึ้นมากว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับในสัปดาห์นี้นักลงทุนก็ยังให้ความสำคัญต่อเศรษฐกิจจีนนะคะ ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้น แล้วก็ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสองของสหรัฐนะคะ คาดว่า แต่ราคาทองคำในช่วงนี้ก็เข้าใกล้ถึงบริเวณแนวต้านแล้วนะคะ อาจจะมีการพักตัวลงมาก่อน ส่วนกองทุน เอส พี ดี อาร์ ก็มีการซื้อทองคำ สองจุดสามเก้า ตันนะคะ ส่วนข่าวในตลาดอื่นๆนะคะ ในตลาดน้ำมัน รัฐมนตรีน้ำมันของอิหร่านก็กล่าวว่ามีแผนจะเพิ่มปริมาณการ ปริมาณการผลิตน้ำมันอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าราคาน้ำมันจะอยู่ในระดับไหนนะคะ ส่วนเช้านี้ตลาดหุ้นจีนเปิดติดลบไปกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้ก็ติดลบไปกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถึงแม้ว่าทางการจีนจะเปลี่ยนกฎระเบียบอนุญาตให้กองทุนบำเหน็จบำนาญสามารถลงทุนในตลาดหุ้นได้เป็นครั้งแรก โดยเมื่อวันอาทิตย์จีนก็มีการอนุญาตให้กองทุนบำเหน็จบำนาญ เข้าลงทุนในตลาดหุ้นจีนได้นะคะ ก็ซึ่งจะมีเม็ดเงินมากกว่า หนึ่งแสนล้านหยวนนะคะ เข้ามาสู่ตลาดหุ้น ทางด้านญี่ปุ่นนะคะ นายกรัฐมนตรีอาเบะก็กล่าวว่าสามารถยอมรับได้แล้วก็จะไม่กดดัน บี โอ เจ ถ้าหากว่าไม่สามารถบรรลุเป้าหมายเงินเฟ้อที่ สองเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในปีนี้นะคะ ส่วนกระทรวงพาณิชย์ของไทยก็เปิดเผยว่าในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยมีต่างชาติทำธุรกิจในประเทศไทย ยี่สิบเก้า รายนะคะ ลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มีเงินทุน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนะคะ ก็เพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ารวม แปด เดือนแรกของปีนี้ก็มีเงินทุนลดลง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีเงินลงทุนทั้งทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามร้อย ล้านบาท ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อวันศุกร์นะคะ ก็มีดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคอุตสาหกรรมเบื้องต้นออกมาที่ ห้าสิบสองจุดเก้า นะคะ ต่ำกว่าคาดการณ์ที่ ห้าสิบสามจุดเก้า ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ในช่วงนี้ก็เข้าใกล้ บริเวณแนวต้านแล้วนะคะ ถ้าดูจาก ภาพกราฟรายวันเนี่ย เส้น ราคาก็ขึ้นไปชนบริเวณเส้น moving average หนึ่งร้อย วันนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวต้านระดับหนึ่งนะคะ บริเวณใกล้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าผ่านขึ้นไปได้นี่ก็จะไปประมาณ ถึงบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ สำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังเป็น ทิศทางขาขึ้นนะคะ ส่วน อาร์ เอส ไอ ก็เข้าใกล้เขต Overbought แล้วนะคะ วันนี้ก็มีแนวต้านที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แนวรับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม นะคะ เราก็แนะนำให้รอย่อตัวก่อนนะค่อยเปิดลองใหม่ ส่วนดาวโจนส์ที่บอกไปแล้วนะคะ ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ กว่า ราคาน้ำมันดิบในสเม็กก็หลุด สี่สิบ เหรียญแล้วนะคะ ช่วงเช้าวันนี้ปิดไป สี่สิบจุดสี่ห้า เมื่อวันศุกร์ เบรนท์ร่วงลง สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะคะ สี่สิบห้าจุดสี่สาม นะคะ ปิดไปเมื่อวันศุกร์ เช้านี้ร่วงต่ำกว่า สี่สิบห้า แล้วนะคะ ส่วน ค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงมาแรงนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า ปิดไปที่ เก้าสิบสี่จุดแปดศูนย์ นะคะ เอส พี ดี อาร์ ซื้อทอง สองจุดสามเก้า ตัน ส่วนภาพเทคนิคของเบรนท์นะคะ ภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาทีก็ทำจุดต่ำสุดใหม่ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นสัญญาณขาลง แต่ อาร์ เอส ไอ อยู่ในเขต Oversold นะคะ แล้วก็ให้ short เมื่อดีดตัวขึ้น แนวต้านมีที่ สี่สิบหกจุดศูนย์ แล้วก็ สี่สิบหกจุดแปด แนวรับ สี่สิบสี่จุดห้า แล้วก็ สี่สิบสี่จุดสี่ ส่วน Dollar Index นะคะ ภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาที ปรับตัวลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงเป็นสัญญาณขาลง แต่ อาร์ เอส ไอ เข้าเขต Oversold แล้วนะคะ เราก็ให้ short เมื่อดีดตัวขึ้น แนวต้านมีที่ เก้าสิบห้าจุดศูนย์ แล้วก็ เก้าสิบห้าจุดห้า แนวรับมีที่ เก้าสิบสี่จุดสี่ แล้วก็ เก้าสิบสี่จุดศูนย์ นะคะ ส่วน ยู เอส ดี คิว สิบห้า ภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาที ราคาปรับตัวลงเล็กน้อย เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงเป็นสัญญาณ ขาขึ้นนะคะ แล้วก็ราคาอยู่เหนือเส้น moving average แต่ อาร์ เอส ไอ เข้าเขต overbought แล้วก็ให้ลองเมื่ออ่อนตัวนะคะ แนวต้านอยู่ที่ สามสิบห้าจุดแปด แล้วก็ สามสิบห้าจุดเก้า แนวรับ สามสิบห้าจุดศูนย์ แล้วก็ สามสิบห้าจุดสามห้า ส่วน เซ็ต ห้าสิบ นะคะ เซ็ต ห้าสิบ มีแรงซื้อหลังปรับลงทดสอบกรอบล่างของ Channel ขาลง ทำให้ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ให้สัญญาณพร้อมจะปรับขึ้นด้วย Bullish Divergence แต่จาก Channel จาก Sentiment ของตลาดหุ้นทั่วโลกที่เป็นลบ ควรระวังเปิดกระโดดลงทำ New Low ที่มาพร้อมกับแรงขายกดให้ดัชนีดิ่งหนักในวันนี้นะคะ ส่วนโอกาสของการฟื้นตัวยังคงต้องรอกันต่อไป เราก็ให้ลดพอร์ตหรือว่าขายเมื่อไม่สามารถทรงตัวได้นะคะ แนวต้านมีที่ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วก็ เก้าร้อยหนึ่ง แนวรับมีที่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ แปดร้อยหกสิบ ส่วน เซ็ตห้าสิบ ซีรีส์ ยู สิบห้า นะคะ ก็มีแรงซื้อกลับช่วงท้ายตลาดทำให้ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ให้สัญญาณเชิงบวก เช่นเดียวกับเซ็ตห้าสิบ นะคะ แต่จากแรงกดดันของทิศทางตลาดหุ้นทั่วโลกทำให้มีโอกาสร่วงทดสอบกรอบกรอบล่างของ Channel ขาลง แล้วก็เพิ่มช่วง Discount จากเซ็ตห้าสิบ ได้นะคะ แนวรับมีที่ แปดร้อยหกสิบห้า แล้วก็ แปดร้อยห้าสิบสอง แนวต้าน แปดร้อยเจ็ดสิบหก แล้วก็ แปดร้อยแปดสิบหก แล้วก็ให้เน้นฝั่ง short นะคะ ส่วน Q House เอช สิบห้า เอ็กซ์ นะคะ ยังคงแกว่ง sideway หลังออกจากกรอบ Channel ขาลง โดย เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ในภาพรวมมีลักษณะยกตัวขึ้น จึงให้น้ำหนักของการปรับขึ้นของราคามากกว่า แต่อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีสัญญาณยืนยันการ rebound การ bottom out ของราคา จึงมีโอกาสที่ราคาจะร่วงทำ new low ได้เช่นกัน ก็ให้ trading ในกรอบแล้วก็ follow เมื่อ break out ออกจากช่วง สองบาทสิบสาม ถึง สองบาทสามสิบสอง นะคะ แนวต้าน สองบาทสามสิบสอง แล้วก็ สองบาทห้าสิบ แนวรับ สองบาทสิบสาม แล้วก็ สองบาทนะคะ แล้วก็ ส่วน ที เอ็ม บี ยู สิบห้า นะคะ เมื่อเริ่มปรับตัวขึ้นพ้นกรอบของ Channel ขาลง แต่ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ยังไม่ส่งสัญญาณหนุนเท่าไหร่นักนะคะ อย่างไรก็ตาม Bullish Divergence ยังคงช่วยเพิ่มโอกาสในการ rebound ของราคา โดยมีแนวต้านแรกที่เส้น Moving Average บริเวณ สองบาทสี่สิบ เราก็ให้ Trading Long แต่ถ้าหลุด สองบาทยี่สิบ ควร Cut Loss แนวต้านมีที่ สองบาทสี่สิบ แล้วก็ สองบาทห้าสิบห้า นะคะ แนวรับ สองบาทยี่สิบ แล้วก็ สองบาทสิบห้า สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ